สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองคำพลายทองเงินนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับกดเสียงครับ ครับกดเสียงครับเสียง ครับ มาแล้วเสียง มาแล้ว งง มีรอยแค่เต้นครับผม action ก่อน action
Action ก่อน action ก่อน
ถือ action ถือ
Action ก่อน
action ถือก่อน โอเคครับผม
ค่ะวันนี้ก็มี ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ คุณแม่น้ำเพชรนะคะ
แล้วก็คุณแม่ เทนเทนเนาะ ของคุณแม่เทนเทนนี่ก็จะเป็นกล้วยครับผม สั่งกล้วยมาให้นะครับผมทางช่อง พลายวันชัยครับผม5 ถุงนะครับผม
ค่ะนี่จากคุณแม่เทนเทนนะคะ เป็นกล้วยนะคะ
5 ถุงนะครับ
เดี๋ยวให้แม่ใหญ่กับทองคำกินก่อนนะคะ เป็นกล้วยนะคะ จากคุณแม่เทนเทนนะคะ
ใส่กี่วีเดี๋ยวคนละ เหลือ 3 วี
คนละ 3 หวี
ใส่ให้แม่ใหญ่4 วีเลยเสียสละให้แม่ใหญ่ พอต้องทำกิน
ทองคำต้องกินเข้าโรงเรียนนะคะ
เอาวันเกิดของเด็กกำลังมา
นี่ สี่ถุงนี้ยังไม่ได้ล้างนะคะแม่แม่
ฮะใหญ่อะ
5 ถุงนะคะ จากคุณแม่เทนเทนนะคะ ปุ๊บแม่ใหญ่โยนเลย
กินเหมือนพาตรูครับตรู พาตรูก็อยู่นอรู
อ้าวตูรูก็โยนแบบนี้บ่
โยนนี่กินเหมือนไม่ใหญ่เลย
โอ้
โยน พ่อเห็นกินเมื่อวาน
โยนใส่เลยเหมือนแม่ใหญ่
โยนใส่เลยโยนใส่เลย เร็วด้วย โอ้แบบนี้
โยนปั๊บปั๊บเลยใช่ไหม
แบบนี้ว่าผมเลยว่าโอ้เก่งกว่าทองคำนั่นนี่
<laughs> แสดงว่ากิน เก่งกว่าเนาะเพราะว่า
ครับ
รู้จักโยนเข้าปากเลย
ครับ
โอ้ แม่ใหญ่นี้ดูใส่มือไว้ก่อนนะคะแม่ใหญ่
ยังไม่อยู่ครับผม
ดูทองคำดู
หมดแล้ว
ทองคำ <laughs> เดินมาทางนี้รู้เลย
ครับว่าต้อง
นี่ค่ะมาดูค่ะ ของชอบนะคะของชอบของทองคำนะคะกับ
พอพายพาตลูครับผมก็เป็นของ คุณแม่น้ำเพชรนะครับผมสั่งห่น่อไม้ป่ามาให้เนาะ
นี เป็นหน่อไม้ป่านะคะ ก็ได้ถุงกว่าๆนะคะ
เราก็แบ่งให้แม่ใหญ่กินด้วยครับผมในคนละชาม
ก็ จะแบ่งให้แม่ใหญ่กินด้วยนะคะ
ละชาม
ส่วนในถุงก็จะเอาไปฝาก
ฝากตูลูครับผมว่า
ฝากพลายตูรูนะคะ
ครับว่าเจ้าของท่านว่าให้ไปฝากพายตูลูด้วยเนาะ
ค่ะ
ให้แม่ใหญ่ก่อนเนาะ
แม่ใหญ่แม่ใหญ่
แต่ดิชาก่อนเสือ
สวยจ้าก่อน
ดิชาก่อน
สวยจ้าก่อน
อยากกินอยู่
โอ้เพราะว่าแม่ใหญ่กินไงเอาให้เลย
มันต้องจ้าเนาะ
เพราะว่าแม่ใหญ่กินอยู่ แม่ใหญ่เขาจะออกเสียงทางปากนะคะ
อยู่ไหมไม้เปล่า เนาะ ดู
โอ้ โหเสียงเคี้ยวค่ะชอบนะคะแม่ใหญ่ก็ชอบเหมือนกันนะคะหน่อไม้นะคะ
นี่ของทองคำครับนู่นเป็นเลย
นี่
นู่น
โอ้ดู
โอเคแล้วครับไปแล้วครับก่อนขอบคุณครับก่อนครับ
ทองคำ เออ
ครับก่อน
เออ
ครับก่อนครับก่อน ตัวได้ครับก่อนครับก่อนเลยครับก่อนครับครับ
โอ้ย
ครับ ฮะ
อ่ะของทองคำ
ของชอบครับเนี่ย
ของชอบเหมือนกันนะคะทองคำชอบนะคะ
เชียงรายก็กิน ไม้ป่าครับผม
ชอบไผ่นะคะยิ่งเป็นหน่อแบบนี้ยิ่งชอบเลยค่ะ เพราะว่า อยู่ทางเหนือทองคำก็
โอ้ กินเอากินเอาเลย
ชอบ
ไม่ยายกินไม่ทันเลย
ใบไผ่นะคะ
ฮะ
อะไร
ไม่ยายกินไม่ทันเลย
<laughs> ถูกใจใช่ไหม
ถูกใจครับ
ได้ทั้งของหวานได้ทั้งหน่อไม้เลย
ครับ
โอ้เสียงเคี้ยว
ฟังเสียงเคี้ยวครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับไปยัง คุณแม่เทนเทนและก็ คุณแม่น้ำเพชรนะครับผม ก็ขออวยพรให้ท่านจึงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมสุขภาพ ร่างกายแข็งแรงครับผม แล้วก็จึงย้อนกลับไปหาท่านร้อยเท่าพันเท่านะครับผม ดูครับฟังเสียงเชียร์ครับผม ดูเน็บมีเน็บด้วยครับเน็บด้วย
<laughs> โอ้ยเนาะหน่อไม้ก็มีหนิบนะคะแม่แม่
ดู
ไหนไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นู่นจะมาดูว่า
เน็บนึกว่าจะเป็นคนอะไร
โอ้ยดูค่ะหน่อก็เหน็บได้ <laughs> ชายาเหน็บ ต้องเหน็บให้ได้เห็น แม่ใหญ่ก็มีเหมือนกันทองคำ
ไม่มีใครแย่งหรอก คนละชามแล้วโอ้มีการเลือกบอก เลือกอีก
ค่ะ
นู่นอะไรนู่นอะไร
เราก็เอาไปฝากพ่อพลายตูลูนะคะ
นู่นใครเอาทำไม
เลือกหนอที่อ่อนไง
อ๋อ
ค่ะก็มาถึงแล้วนะคะบ้านคุณปู่นะคะบ้านพ่อเสก
ครับ เอาหน่อไม้มาพัตลูครับพัตลู
เดี๋ยวมาดูว่าตูรูจะกินดีไหมคะใบกับหนอนะคะ
เดี๋ยวมาดูว่าตูรูใช่ไหมฮันแตก
โอ้โรงเรียนมีอะไรมาให้
หันป่าหันป่า
โรงเรียนได้อาหารป่ามาฝาก
จากคุณแม่น้ำเพชรค่ะ
จากคุณแม่อะไรนะ
คุณแม่น้ำเพชรค่ะ
คุณแม่น้ำเพชรนะคะ
แล้วเก๋
จากลุงเลน โอ้หาอาหารป่ามาให้
ตูรูอาหารป่าหน่อไม้
เขาห้ามว่าตระกูลนี้เขาขี้น้อยใจให้ชมอย่างเดียวค่ะ กันว่าเพิ่งได้ยินเสียงเขาพายเสียงนั่งฟัง
ไปเข้าเรื่องเลยทำกัน
บนอยู่ในโอ่งน้ำมนต์หรือเปล่าไม่ค่ะดูแล้ว
ว่าเลย ก็มันพูดดีเลย เนี่ย ได้
ปัดลุงเจ้าก็บังกล้องเนาะไม่เห็นเลย
เอาป้อนนี้ป้อนนี้
<laughs> ฝนตกฝนตก
ขอบคุณแฟนช้างมากค่ะเมตตา
เอ้ยบังตัวนะ
อาบังกุสุคุณไซทองจ้ะ
เอาเขาส่งมาให้ ไหนนะ
เมนจ้ะ
งูได้กินอาหารป่า กินไหม
กินไหมกินไหม
ยากของแม่กินให้
หายากได้อาหารป่าเนี่ย
ง่าย
เป็นหน่อไม้นะคะ
โอ้เขาจ้างคนหาเหรอ
ว่า ตูลูเขาชอบกินใบไผ่ใช่ไหม
อืม นู่น แล้วเขาส่งมาหรือว่ายังไง
เขาให้ไปเอาค่ะ
อ๋อ ขอบคุณแทนช้างมากเลยค่ะเมตตาเจริญนู่นอุตส่าห์โอ้ไปหาอาหารป่าให้ตูลู
หน่อไม้นะคะว่าที่นู่นว่าตูรูชอบกินใบไผ่
เออดูกว่าจะหยิบโอ้ยเขากินช้าลุงเขาแบบเขาไม่รีบนะเขาเป็นช้างที่แบบ
<laughs> เขา
กินแบบเรียบร้อย
เรื่องของอร่อยของอร่อย ของกินของอะไรของจังหวัดตากนี่นะอันนี้ของบุรีรัมย์
<laughs>
ส่งหน่อไม้มาให้ใช่ค่ะติดตามตั้งแต่นำพ่อพลายมาจากป่าเป็นกำลังใจให้เป็น
ไม่ได้ติดเหมือนกันไหม
กินดีอยู่นะคะแม่
ตูรูไว้ชอบมากเลยตูรู
ตูรูว่าชอบมาก
ชอบชอบ
ปู่เหมาเก็บไปหมดแล้วค่ะไม่เห็นค่ะปู่เหมาเก็บได้แต่เชือกคอแต่ไม่เห็นสายสิญจน์นะคะ
คนละเคยชิมนะ
สายสิญจน์หูน่ะหายเชือกคอก็กัดหมด
อ๋อ
กัดตะกรุดออกหมด
อ๋อ
เขาชอบตูรูให้เราชอบตูรูดอกไม้ป่า
ชอบกินหน่อไม้เหรอพ่อพญาตูลูใช่ค่ะ มาอยู่ใครอะลุงฮ่าฮ่า
ลืมยาลืมยาเลย
โอ้กินดีกว่า กินดีกว่าทองคำนะนี่
ลืมย่าเลย เราทองคำไม่กิน
เจ้าอยู่ห้องไหน
กินอยู่แต่ว่าทองคำได้กินกล้วยก่อน
โอ้ทองคำกินกล้วยก่อนเนาะ
<laughs> ใช่ทองคำได้กินกล้วยก่อน
โอ้หน่อใหญ่ๆขอบคุณคุณแม่อะไรนะ
คุณแม่น้ำเพชรค่ะ
คุณแม่น้ำเพชรนะคะส่งของโปรดมาให้ตูลู
เก็บ
ได้เก่งมาติควานเลนน้องได้เก่ง
เดี๋ยว เก็บ
เก
<laughs> โอ็
บ
้ เก็บตัวลูกเก็บ
ไปกินช้าเห็นไหม
ค่อยๆกินเนาะค่อยๆกิน
ค่อยๆกิน บางเชือกไม่ได้นะบางเชือกเนี่ยกรอบกรอบกรอบเหมือนพี่ขวัญนี่โอ้โห
ใช่โอ้ทองคำนี้ ทองคำถ้าเห็นของกินหนูไม่รู้ตาไม่รู้หูอะไรเลย
นี่คือเขาใจเย็นมากเขากินแบบเชื่องช้าเขากินแบบ
ค่ะ
สำอางเขากินแบบเหมือนคุณชายเนาะ
เป็นหนุ่มเจ้าสำอางนะคะนี่ดูค่อยๆกิน
พูดถึงช่องอื่นจะไม่ใช่ช่องลุงชายเนาะ
ไม่ดูการก่อนว่าดู
เริ่มพุงกลางขึ้นเองแล้วใช่ค่ะ
โอ้นี่ขนาด
ล่างดู
ลุงเลนนี่ป้อนทองคำมาเมื่อกี้นะคะ
ดูจ่าเลย
เข้ามาติดตามช่องลุงมา ไม่เคยจะไลฟ์สัปดาห์ละ จะ1 ถึง 2 วันเลยค่ะคนตามคลิป
นี่ เอาดูตั้งออกเป็นด้านเลย
เออใช่
ใช่
ตั้งว่าเป็น
ถ้าเริ่มไลฟ์ผลไม้เราจะไลฟ์เลย
ต้องกินแบบ
แต่ถ้าไลฟ์ธรรมดาไลฟ์ทุกวัน
กินทีละน้อยใช่ไหม
กินน้อยกินน้อยเอาแล้ว
น่าจะกินทีละน้อยนะคะ
ผีสินะ
ที่เล่นของนะคะ
<laughs> โอ้ จะให้ป้อนอีกเอา
เอานุ่มเดี๋ยวอันนี้ไว้ให้ปลาก้น ให้ปลาลูกไว้ก้น
สาระค่ะพ่อควานขอแบบชูหน่อย
เอาอย่างนี้บอก
เอาอีกอันนึงเอาอีกอันนึง
เอาอย่างนี้แล้วนะ เอา
เอาอีกอันนึง
ดู
อิ่มแล้วเหรอ
จ้าดู เลยจ้า
ชื่อเล่นน้ำเพชรค่ะ
เรื่อง กาคืออย่าไปกล้าเลย เทว่าพิมพ์ปิด
กินเยอะแล้วเด้อ้อยกับลายหอบแล้ว
โอ้กินเยอะแล้วอิ่มแล้วนะ
โอ้
ไหนจะฟักทองหลายลูกแล้ว
ใช่ใช่
เดี๋ยววันนี้แหละไว้ให้
น่าจะกิน
ปลากระปด
อิ่มแล้วเนาะ
ครับ เอาไว้ให้เขาหิวก่อนนี่เริ่มอิ่มได้เลยกินเยอะแล้ว
ดูทำตาหวานขอหน่อไม้ตะลุงวันนี้ไม่กินแล้วค่ะ
น่า <laughs> น่าจะอิ่มแล้วนะคะนี่
หน่อขอหน่อ
ก็เลยกินยาต่อ
แล้วผมเป็นคนใหม่แล้วครับคุณลูบอก
เริ่มจะกินยาดีแล้วนะคะ
เพราะว่าคุณย่าว่าไง
เริ่มจะกินหญ้ากินอาหารดีแล้วพ่อพลายนะคะ
กินก็เขาเหมือน อะไรเนาะ จากสุรินทร์ค่ะลูลูทำตาหวาน การเรียนขัดใจมีงอน
<laughs>
ยูทูบผมใจเย็นมากใช่จ้องหน้าควานดูท้อผู้ใดเนาะ เวลาเขาขอของกินเขาทำยังไงยังค่ะยังไม่มีปฏิกิริยาแบบว่าขอของกินเลยนะคะ ตรงกลางแล้วครับดูรูบอกค่ะเริ่มมีพุงแล้วค่ะทุกท่าน เพราะว่าเริ่มกินหญ้าแล้วเริ่มมีพุงมาแล้ว
กินยาดีแล้วนะคะแม่แม่นี่ โอ้หันข้างให้ชมความหล่อด้วย
เริ่มกินหญ้าแล้ว วันนี้ถ่ายคลิปหรืออะไร
ถ่ายคลิป เพราะว่าถ่ายมาแต่นู่น
คลิป รีบปิดเดี๋ยวจะให้ต่อ <laughs> ทางนี้จะพักไลฟ์เดี๋ยวจะให้ลุงเรนไลฟ์ต่อนะคะ ตรงกลางแล้วครับผม
ค่ะก็วันนี้ได้ของอร่อยนะคะของชอบนะคะมาฝากพ่อพลายนะคะ
นอนมั่งยางน่าจะยืนนอนอยู่ค่ะลุงเรน
ก็กราบขอบคุณนะคะคุณแม่น้ำเพชรนะคะ
มีของอร่อยมาฝากใช่ค่ะถ้าตัวลงกินเยอะแล้วขอกินน้ำตามหน่อยพ่อจ้ะเดี๋ยวให้กินน้ำค่ะ คุณหมอต้องปลูกฟักทองเยอะๆแล้ว
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งในช่องพลายทองคำพลายทองเงินด้วยนะคะ
วันนี้ลุงเรียนถ่ายคลิปอยู่
หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เห็นคอมเมนต์เราไหมเอ
คร่
ยเห็นัจ้าคุณกิตยานีนะคะเห็นค่ะเพิ่งตื่นมาดูคุณชายตู
บ